กฎแปลกๆในการไปส่งพิซซ่าที่บ้านสาวโบขาว หนึ่ง ก่อนจะออกไปส่งอาหารให้เช็คว่าคุณได้พกดวงไปหรือเปล่า เพราะถ้าคุณไม่ได้นำมันมาด้วย คุณลำบากแล้วล่ะ สอง รีบส่งรีบกลับ ยิ่งใช้เวลากับสาวคนนี้น้อยเท่าไหร่ยิ่งดี สาม ห้ามละสายตาจากสาวโบขาวเป็นอันขาด จนกว่าคุณจะกลับออกไปได้ เขามีความอดทนสูงและมักจะรอเหยื่อเผลอเพื่อลงมือ สี่ สาวโบขาวกลัวแสงไฟทุกชนิด ขอย้ำว่าสาวโบขาวกลัวแสงไฟทุกชนิด อยู่ในที่ที่มีแสงสว่างเท่านั้น แล้วคุณจะรอด ห้า อย่าประมาทสาวโบขาวเป็นอันขาด สาวโบขาวสามารถใช้งานสิ่งมีชีวิตอื่นๆภายในบ้าน เพื่อดับไฟหรือแสงอันน้อยนิดของคุณได้ หก หนูทุกตัวภายในบ้านหลังนี้ อันตราย โดยเฉพาะหนูที่มีดวงตาสีแดงสด พวกมันกำลังจ้องจะกินคุณเป็นอาหารถ้าเจอมัน ให้รีบวิ่งให้เร็วที่สุด เจ็ด ถ้าคุณได้กลิ่นของดอกกุหลาบลอยมาตามสายลม นั่นเป็นสัญญาณว่าสาวโบขาวได้มาถึงแล้ว และกลิ่นนี้จะหายไปในตอนที่สาวโบขาวได้กลับไปแล้วเท่านั้น และนี่น่าจะเป็นทั้งหมดที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับสาวโบขาว และถ้าคุณได้เลือกที่จะไปส่งอาหารแล้วล่ะก็ คุณจะไม่มีวันได้กลับออกมาอีก นอกเสียจากจะทำตามกฎที่เราบอกเอาไว้ หลังบ้านเป็นทางออกที่ดีที่สุด เราหวังว่าคุณจะรอดออกไปนะ ขอแสดงความนับถือจากสาวโบดำ เอ๊ะ นี่แกจะต้องมาส่งพิซซ่าหรือเปล่านะ ทำไมฝนมันตกแบบนี้เนี่ย ก็บรรยากาศมันก็แปลกๆด้วย อืม หยิบก่อนละกัน บ้านอยู่ข้างในใช่ไหมนะ เอ้ย ยังไงเนี่ย โอเค ได้พิซซ่ามาแล้ว กล่องใหญ่ใช้ได้เลยนะเนี่ย งั้น อืม บ้านอยู่ไหนนะ อ๋อ นั่นไง โอเค อันดับแรกเราต้องไปเคาะประตูก่อนใช่ไหม เออ ขอโทษนะคะ มีใครอยู่หรือเปล่า เอ๊ะ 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 เฮ้ย อะไรอะ เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไม เอ้ย ทำไมเราถูกจับล่ะ เฮ้ย ช่วยด้วย เอ๊ะ เรา มาอยู่ในคุก โอ้เก็บพิซซ่าก่อนแล้วอุ้ยทำไมเจอโครงกระดูก มีโครงกระดูกอยู่ในนี้ด้วย โอ้ เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้โห นี่มัน กระดูกคนส่งพิซซ่าเหมือนกับเราเลยนี่นะ เราต้องเดินเข้าไปด้านใน โอ้โห หนู เอ๊ะ เอ๊ะ หนูนี่มันคุ้นๆเหมือนกฎที่อ่านที่ร้านเลยนี่นา ใช่หรือเปล่านะ หนูตาแดง งั้นเราต้องเชื่อกฎนั้นแล้วละมั้ง ทำตามกฎไปก่อนแล้วกัน หาทางออกแล้ว เราไม่ส่งแล้วพิซซ่งพิซซ่าเนี่ย โอ้โห บ้านเขาเหรอเนี่ย ทำไมมันถึงมี โอ้ยเจ็บ โอ้ยเลือดจะหมดตัวแล้ว ระเบิดหรือเปล่า เจออีกแล้ว สวัสดีนะนาย เอ๊ะ เอ๊ะ เราต้องค่อยๆไป ฮึบ แล้วก็ไปตามทางลูกศร อ่ะ ขึ้นไปก่อนแล้วกัน เอ้ย เราต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ โอ๊ะ อะไรอะ โอ้โห นี่มัน เอ๊ะ ยังไงกันล่ะเนี่ย โอ้ ไฟดับ ผู้หญิงคนนี้มันผู้หญิงโบขาวที่อยู่ในกฎนี่นะ เอ๊ะ ผู้หญิงคนนี้ในกฎบอกว่ากลัวแสงไฟใช่ไหมนะ เราต้องไปเปิดไฟ อย่าวิ่งตามมา ไม่ ไม่ ออกไปนะ เปิดไฟก่อน โอ้ รอดแล้ว แล้วก็ รีบออกไปที่ประตูนั้น อืม อย่าดับไฟอีกนะ อย่าดับไฟอีก ประตูเปิดแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ ไฟแดงๆนี่คืออะไรอ่ะ มันจะตรวจจับเราเหรอ หนีขึ้นไปก่อน เราต้องขึ้นไปให้บนสุดก่อน นี่เรารอดแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ยแท่งเดียวด้วยแล้วจะไปยังไงอ่ะ แล้วก็ไปต่อทางนี้ อย่าล่วงลงไปนะ อย่าล่วงลงไป แล้วก็เดินต่อไป ทางนี้หรือเปล่านะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย กระโดดไปก่อนแล้วกัน เพราะถ้าร่วงลงไปนี่คือตายแน่ๆเลยอ่ะ อือ โอเค แล้วก็โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไต่ไม้ก่อน แล้วก็ขึ้นบันไดไปเรื่อยๆ หวังว่าทางออกจะอยู่ด้านบน เอ๊ะ แสงอะไรอ่ะ มันคืออะไร หรือว่าบรรดาพ่อมดแม่มดที่คุ้มครองปราสาทเหรอ ใช่จริงๆด้วย มีปล่อยเวทมนต์ใส่ด้วย เอาไงดี เอาไงดี วิ่งเลยแล้วกัน วิ่งเลย โอเค น่าจะรอดแล้วมั้ง โอ้โห มีหนามด้วย อะไรกันครับเนี่ย นี่เรามาส่งพิซซ่าที่บ้านใครเนี่ย อย่าบอกนะว่าอีกกฎบ้าๆนั่นมันเป็นเรื่องจริง อืม ไม่ไหวแล้ว เอ๊ะ แล้วยังไง เขาบอกว่าให้อยู่ในแสงใช่ไหม งั้นเราหลบอยู่ใต้แสงก่อน เห็ดนี่มันเรืองแสงได้ใช่ไหมนะ นั่นไงล่ะ เราเจออะไรดำๆที่เป็นแสงมาโจมตีเราด้วยอ่ะ หลบหลบวิ่งวิ่งวิ่งหลบใต้แสงก่อน ไหนดูสิ แสงดำๆ นั่นไงแสงดำๆ หลบก่อนแล้ว นั่นไง แสงดำๆมันกำลังจะมาฆ่าเรา เราจะรอดไหม วิ่งสิคะ วิ่งสิคะ รออะไร อึ๊บ หลบก่อน เห็นประตูอยู่ใกล้ๆแล้วแต่ว่าแสงดำๆนั้นมันกำลังจะพุ่งมา โอเค เรารอดแล้ว เราก็วิ่งต่อไป ขึ้นบันไดไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าจุดสิ้นสุดมันคือที่ไหน แต่ว่าเราต้องหนีออกไปจากบ้านหลังนี้ก่อน เฮ้ย ไม่น่าถูกจับเข้ามาเลย เอ๊ะ และอีน้ำข้างล่างนี่มันคืออะไรอะ โคลนหรือเปล่า ไม่รู้แล้ว เราต้องรีบกระโดด เอ๊ะ นี่มัน หนูตาแดงที่ในกฎบอกว่าอย่าไปยุ่งกับมันนี่นะ แล้วก็มีโครงกระดูกที่โดนมันกัดด้วย น่ากลัวมากเลยอะ แล้วก็เราต้องไป อ๋อ ลงข้างล่าง แล้วก็ไปทางไหนต่อ ทางนี้เหรอ เอ๊ะ อันนี้มันไปไม่ได้นี่นะ ลูกศรให้ไปทางนี้หรือเปล่านะ อ๋อ นั่นไง กระโดด อุ๊ย แล้วเราจะพ้นหรือเปล่า อื้อ โอเคได้ ฮึบ อื้อ อ้า เอ่อ ตาย เอ้า เอ๊ะ ทำไมเราเกิดมาใหม่ได้ล่ะ อืม คราวนี้ต้องไม่ร่วงไปแล้ว เมื่อกี้เจ็บมากเลย อึ๊อึ๊บ โอเค รอดแล้ว แล้วก็ ขึ้นลิฟต์เหรอ ขึ้นลิฟต์ไปไหนอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ จะต้องขึ้นลิฟต์ นี่ไงทางออก โอ้โห ไม่น่าใช่ทางออกแล้วละมั้ง อืม โอ้โห ถ้าเกิดว่าเราโดนนี่ ไม่รู้ว่าจะตัวแบนหรือเปล่า น่ากลัวชะมัดเลย แล้วก็เดินตรงไป อ๋อ มีไฟมาอีกแล้ว หลบก่อน มันอาจจะมาตรวจจับโจรหรือเปล่า หลบก่อนแล้วกัน อืม เดี๋ยวรอให้มันผ่านไปอีกรอบนึงแล้วค่อยข้ามมันไป ตอนนี้ล่ะ ไปเลย โอเค แล้วก็ทางนี้หรือเปล่านะ เอ๊ะ โอ้โห มีค้อนทุบมาด้วย โอ้โห อึบ ฮึด เราต้องหลบค้อนก่อน เดี๋ยวก่อนนะ มันจะเห็นตัวตาแดงๆอยู่ตรงนั้น โอ้โห มันวิ่งมาแล้ว มันวิ่งมา ช่วยด้วย เอื้อ เอื้อ โดนมันกระทืบเรียบร้อยแล้วค่ะ เอ๊ะ แล้วเราจะทำยังไงต่อ ลอง หลบข้าง แล้วก็วิ่งค่ะวิ่ง วิ่ง วิ่งอ๋อเจอแล้ว มันเหมือนร่องอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้ มีมังกรคอยเฝ้าอยู่ด้วย เราต้องเก็บลูกแก้วมา โอเค ได้ลูกแก้วมาแล้ว แล้วเราก็ แล้วก็เราจะหลุดพ้นไหม อ๋อ มัน มันไม่ขยับค่ะ มันไม่ขยับ ไม่สิ มันเดินตามมา มันตามมา วิ่ง วิ่งก่อน วิ่งแล้ว วิ่ง โอเค เอ๊ะ แล้วทางซ้ายนั้นมันคืออะไรอ่ะ ลองกดปุ่มดูนะ เอ๊ะ คืออะไรกันนะ อ๋อ น้ำข้างล่างหายไปแล้ว งั้นเราก็ลงไปเดินอย่างสบายแล้วค่ะ ใช่แล้ว แล้วไปทางไหน ทางนั้นเหรอ เอ๊ะ ไม่ล่วงลงไปเหรอ มัน มัน อ๋อ เพราะว่าเราถือลูกแก้วหรือเปล่า เอาวางไว้ แล้วก็ วางอีกทีนึง เอ๊ะ หินเคลื่อนที่ขึ้นข้างบนได้ เฮ้ย ตอนนี้เราลอยขึ้นไปด้านบน มันคล้ายๆกับลิฟต์เหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะพาเราไปไหนกันนะ ข้างบนมัน บรรยากาศมันไม่ค่อยที่จะดีเลยอะ เอ๊ะ มันจะพาเราไปไหน อ๋อ นี่ไง มีบันได ขึ้น ขึ้นบันได ขึ้น เอ๊ะ เราต้องหาที่กระโดด บนนี้หรือเปล่า ฮึบ โอเค ขึ้นได้แล้ว โอ้ โอ้ ล่วง อ๋อ ตายก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้เลย เอ๊ะ แต่นี่คือเราขึ้นมาแล้วหรือเปล่า ทำไมเราขึ้นมาแล้วล่ะ ไม่เป็นไร ดีแล้ว งั้นเราก็ต้องไปต่อเลย อืม แล้วก็ เอ๊ะ มีกระบอกบาซูก้า มีปืนบาซูก้าด้วย เราต้องทำอะไรกับปืนบาซูก้างั้นเหรอ หรือว่ามันยังไง อันนี้เราต้อง อ๋อ ลงน้ำตรงนั้น โอ้ แล้วยังไงคะ อ๋อ นั่นไง ทาง ทางออก เอ๊ะ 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 แต่ ตัว ตัวนี้มัน สาวโบขาวนี่นะ ไม่นะ ไม่นะ ยิงมัน เราอ๋อ เราต้องใช้ปืนบาซูก้ายิงมันนั่นเอง หลบก่อน มันปล่อยพลังออกมาหรือเปล่า หรือว่ามันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ แต่ว่า ยิงมันก่อนละกัน ยิง เลือดมันลดด้วยนี่นะ ยิงมันเลยจ้ะ ยิงมัน อย่าเดินมา เฮ้ย มันเดินมา มันเดินมา ยิงมันสิ ยิงมัน เฮ้ย อย่าเดินมานะ อย่า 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 อย่านะ เฮ้ย อย่านะ โอ๊ย เจ็บ เจ็บ หลบก่อน มันปล่อยพลังอีกแล้ว แต่ว่ามันก็ใกล้จะตายแล้วนะ เฮ้ย ควรทำยังไงดี อ่ะ ยิงมันก่อนละกัน เฮ้ย ทำไมไม่โดนมันเลยอะ โอเค มุมนี้ ได้อยู่ จะตายแล้ว อย่านะ อย่านะ อย่า อย่า เดี๋ยวก่อน อ๋อ นี่ชนะแล้วเหรอ โอเค มันตายแล้ว รอดแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ แล้วก็ต้อง ต้อง ต้อง ต้องไปทางไหน เราต้องเดินไปทางนั้นหรือเปล่า แต่อ๋อ นั่นไง เราเจอแล้ว ทางปีนออกไป เราต้องปีนออกไปแล้วก็กลับบ้าน อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วจ้ะ กลับบ้านก่อน วิ่งเลยค่ะ จูด ไอหลุมข้างๆนี้คือมันโผล่ขึ้นมาใช่ไหม ไม่อยู่แล้วนะ ออกนอกกำแพงบ้านหลังนี้ก่อน ใครจะไปอยู่อ่ะ ไม่ไหวหรอก โอ้ย น่ากลัวชะมัดเลยอ่ะ แต่ว่าเราจะกลับบ้านยังไง เอ๊ะ อืม ไม่มีอะไรเลย ไหนลองเดินตรงไปดูก่อนนะ เอ๊ะ ทางตันเหรอ แล้วทางนั้นล่ะ แล้วเราจะกลับยังไงล่ะเนี่ย
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์โปเกต แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ